ต่อไปนะครับเราจะไปดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เคียงคู่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกกับรัฐกลันตันของประเทศมาเลเซียนะครับนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกของจังหวัดนราธิวาสนะครับเพราะว่าสะพานแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสะพานที่มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่และก็การคมนาคมนะครับที่จะมีการเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งมีทางรัฐบาลทั้งสองประเทศมีการสร้างสะพานดังกล่าวนี้มายาวนานกว่า 50 ปีแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้นะครับทางรัฐบาลทั้งสองประเทศก็มีการทำ MOU เพื่อที่จะสร้าง จะขยายสะพานให้กว้างขึ้นต่อนะครับโดยจะเริ่มขึ้นในปี 2568 นี้นะครับผู้ชมครับซึ่งสะพานทั้งสะพานข้ามพรมแดนของไทยและก็ไปยังฝั่งประเทศมาเลเซียนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่จะมีการรองรับการค้าและก็การลงทุนนะครับวันนี้เรามีรายละเอียดที่จะรายงานให้กับคุณผู้ชมครับ
ตามกรอบแนวทางการยกระดับเมืองคู่แฝด Twin City ความร่วมมือเพื่อพัฒนาชายแดนไทยมาเลเซีย โดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุน และอุตสาหกรรมฮาลาล รวมไปถึงความร่วมมือในมิติอื่น ๆ ผลักดันและพัฒนาพื้นที่ชายแดนใต้ของประเทศไทย และรัฐทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซีย โดยมีสะพานข้ามแม่น้ำโกลกเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ รัฐบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญของสะพานข้ามแม่น้ำโกลก ที่เปรียบเสมือนประตูเชื่อมพรมแดนไทยมาเลเซีย ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสพูดคุยหารือกับดาโตสรีอันวาบินอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เพื่อพัฒนาพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศ ซึ่งปัจจุบันมีมติเห็นชอบร่วมกัน ในโครงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลก เสริมสภาพคล่องในการจราจร การขนส่งคมนาคม ภายใต้กรอบความร่วมมือว่าด้วยยุทธศาสตร์ การพัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย แผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย หรือ IMTGT และแผนงานพัฒนาของสอบต.โดยแบ่งงบประมาณการก่อสร้างคนละครึ่ง คาดการณ์ว่าจะเริ่มการก่อสร้างได้ในเดือนเมษายน 2568 และหากไม่มีการเปลี่ยนแปลง โครงการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในปี 2570 โครงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลก หากมองจากฝั่งประเทศไทยไปยังมาเลเซีย การก่อสร้างจะอยู่ทางด้านขวาของสะพานเดิม สถาปัตยกรรมออกแบบเป็นรูปเรือกอและมี 4 ช่องทางจราจร เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ สะพานฝั่งเดิมจะใช้เป็นช่องทางขาออกไปยังมาเลเซีย ส่วนสะพานฝั่งที่ก่อสร้างใหม่เป็นช่องทางขาเข้าประเทศไทย เสริมด้วยช่องทางรถจักรยานยนต์เพื่อให้เกิดความสะดวกต่อผู้สัญจร ประกอบกับด่านแห่งนี้ มีประชาชนทั้งไทยและมาเลเซีย เดินเท้าข้ามด่านเป็นจำนวนมาก จึงจะมีการเพิ่มทางเท้าที่มีหลังคาคลุม เชื่อมถึงด่านพรมแดนทั้งสองฝั่ง จึงจะเห็นได้ว่าสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลก จะเกิดประโยชน์อย่างครอบคลุม มีความปลอดภัย เป็นระเบียบ และลดปัญหาการรอหน้าด่านได้มากยิ่งขึ้น รัฐบาลคาดหวังว่าเมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะยกระดับศักยภาพของทั้งสองประเทศ ทั้งมิติด้านเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน การคมนาคมท่องเที่ยว และการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม หนุนศักยภาพของไทยและมาเลเซียในเวทีโลกต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงาน